ดังนั้นไม่ต้องพยายามจะหลุดพ้นแบบไหนอีกเพราะมันหลุดพ้นอยู่แล้วตัวมันเองตลอดไง ผ่านไปทุกว
แต่เราไม่หลุดเอิง
นาทีผ่านไปผ่านไปอารมณ์เสียใจก็ต้องผ่านไปอารมณ์เศร้าใจก็ต้องผ่านไปอารมณ์แบบไหนก็ผ่านไป คนไหนว่าไม่สามารถที่จะโกรธได้ทั้งวันหรอกใช่ไหม
ค่ะ
เนี่ยโกรธคนนี้อยู่พอนึกถึงหน้าก็โกรธทันที แต่พอไม่นึกถึงหน้าโกรธไหม
ไม่โกรธ
ก็ไม่เห็นจะโกรธไงไม่มีอารมณ์แบบนั้นนี่ใช่ไหมแต่พอนึกไปอีกโกรธอีก เหมือนคนเราพอย้ำไปมากๆเรื่องเก่าๆเรื่องเก่าๆเรื่องเดิมๆมันก็เลยย้ำอยู่ที่เดิม แล้วมันจะหลุดพ้นยังไงอ่ะ ในเมื่อเราไม่ได้ล้างในตัวล้างเองอ่ะอโหสิล้างไปในตัวมันเองเลยในอารมณ์นั้นๆที่มันปรากฏอยู่
ค่ะ
เราก็ไม่ต้องไปย้ำมือนอกจากมันเกิดเอง ไม่ต้องพยายามจะไปนึกถึงมันไม่ต้องพยายามนึกถึงอะไรหรอกเพราะมันนึกถึงเองก็อโหสิล้างแค่นั้นเองมีหน้าที่แค่นั้น ไม่ต้องไปนั่งพยายามผูกพยายามแก้อะไรมันไงจะทำยังไงดีจะทำยังไงดีให้มันหมดให้มันหลุดพ้นไงไม่ต้อง ยิ่งพยายามจะหาวิธีหลุดพ้นก็เริ่มลำบากละ แต่อาศัยมหากรุณาอโหสิให้อย่างเดียว ขับเคลื่อนมหากรุณาเต็มที่อโหสิเต็มที่ เปิดใจเปิดจิตเปิดใจให้มันเป็นการให้เต็มที่หน่อย บารมีเท่าไหร่เท ออกมาให้หมดเลย เทหมดหน้าตักไม่ต้องเสีย ดายไม่ต้องกัก แบบนี้มันจะหมดใจหมดจิตหมดใจหมดจดไปเองเลย <laughs> มันจะลุล่วงไปพร้อมกับสิ่งที่มันหลุดพ้นในตัวมันเองตลอดไง มันจะผ่านไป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 มีก็ผ่านไปไม่มีก็ผ่านไปทุกข์ก็ผ่านไปไม่ทุกข์ก็ผ่านไปสุขก็ผ่านไปไม่สุขก็ผ่านไปดีก็ผ่านไปไม่ดีก็ผ่านไปไม่มีอะไรไม่ผ่านในตัวมันเองอย่างเงี้ย แต่ที่พยายามมันเราไปบางทีก็จริงจังอินไปกับชีวิตจริงๆเกินไปว่ามันเป็นจริงที่ชีวิตทุกอย่างมันก็ผ่านไป ดูทำงานมาทุกปีก็ผ่านไปทุกปีไม่เห็นมีปีไหนไม่ผ่าน งานทุกปีในที่มันยากบ้างยุ่งบ้างมันเป็นเรื่องของกรรมวิบากร่วมกันบางทีมันก็ไม่ได้เหตุจากเราอย่างเดียวไง
ค่ะ
มันอยู่ร่วมกันต่างคนก็ต่างมีกรรมต่างคนต่างมีนิสัย จริงไหมจะให้มันมองเป็นเลข9เหมือนกันก็ไม่ได้ไงผู้คนก็อยากจะก้าวหน้าอยากจะก้าวไปข้างหน้าอยากจะก้าวแต่บางคนก็ได้5+4บางคนก็ได้6+3บางคนก็7+2มาอย่างเงี้ยความคิดความเห็นมันก็ต่างกันมา จะมัวมาทะเลาะกันว่าแบบไหนถูกแบบไหนผิดมันก็ยุ่งยากกับชีวิตไปหมด ใช่ไหมดังนั้นไม่ต้องไปก้าวหน้าแบบไหนอีกไงชีวิตเนี่ยมันจะก้าวมาหาเราตลอดอ่ะ <laughs> พรุ่งนี้มันก็ต้องมาหาเราเองเราไม่ต้องไปพยายามหาไปหาพรุ่งนี้ไงไม่ต้องไปพยายามหาอะไรอีกในชีวิตในเรื่องราวต่างๆไม่ต้องไปหาเหตุหาผลนะ
ค่ะ
ไม่ต้องไปต้องสงสัยด้วยเลยเรื่องพวกนี้ ว่าทำไมต้องเป็นอย่างนั้นทำไมจะเป็นอย่างนี้แล้วเมื่อไหร่จะ
อืม
หมดเมื่อไหร่จะดีเมื่อไหร่จะอะไรเนี่ยไม่ต้องไปหาคำถามในตัวเองให้เกิดความสงสัยให้มันลำบาก
ใช่ใช่
เพราะมันไม่ได้คำตอบที่แท้จริง
ค่ะ
สงสัยเรื่องนี้เดี๋ยวก็มีสงสัยเรื่องใหม่ อ้าวแล้วเป็นอย่างนี้แล้วยังไงต่อยังไงต่อยังไงต่อไปข้างหน้าเรื่อยๆ มันจะไม่จบในทิฏฐิต้องดำริทิฏฐิที่จบในทิฏฐิเอง ทุกอย่างก็แล้วไปทุกอย่างไม่ยึดตัวไม่ยึดเอง
ค่ะ
ไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึดเอง ไม่ใช่พยายามจะไม่ยึดอะไรนะ หน้าที่การงานก็ทำไปท่ามกลางวิบากกระดับล้างไปพร้อมกับการงาน อโหสิล้างไปพร้อมกับหน้าที่การงานบางทีมันก็มีนิสัยผุดโผล่ออกมาบ้างถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างก็อโหสิล้างอย่างเดียว
ค่ะ
กลับบ้านมาไม่ต้องหอบอะไรเข้ามา ไม่ต้องหอบกรรมหอบเวร หอบความชื่นใจเบิกบานอะไรไม่ต้องเอามาเลย ให้เป็นใจที่มันสลายในความเป็นใจเนี่ยสลายทุกอารมณ์ใจเลยนะจะได้ไม่ตกค้างในกายในจิตเกินไปถ้ามันตกค้างมากๆมันจะเป็นอารมณ์ ตกค้างให้เจ็บป่วยได้ไข้ป่วยทางกายรู้ใช่ไหมป่วยเมื่อยปวดหัวตัวร้อนป่วยทางใจก็เลยซึมเศร้า คิดกังวลนอนไม่หลับ <laughs> กระสับกระส่ายอันนั้นป่วยทางใจ
ใช่ใช่
<laughs> มันจะเกิดอารมณ์ตกค้างวิบากตกค้าง อันนี้ก็ต้องล้างนี่ตัวล้างเองเรื่อยๆหน่อยขยันหน่อยขยันดำริขยันอโหสิขยันให้
ค่ะ
กรวดน้ำบ้างเทน้ำบ้างแผ่บารมีบ้างสองฝ่ามือเนี่ยใช้ทำงานใช้ทำกิจอันใดก็เทออกให้หน่อย แบออกมาให้หน่อยเปิดออกมาให้หน่อย มันจะได้กระจายกระจายออกจากกรรม วิบากไปด้วยล้างวิบากไปพร้อมกับการกระจายออกเนี่ยตื่นออกให้เนี่ยนะ อันนี้ก็เรียกว่าโพ่งทิ้งโพ่งแล้วบานทิ้งบานคายทิ้งคาย เบาก็ไม่เอาเบาแล้วต่อไปหนักก็จะได้ไม่ต้องขัดแย้งกับความหนัก ไม่ต้องขัดแย้งกับเรื่องวุ่นวายไงว่ามันวุ่นวายแล้วก็ไม่ขัดแย้งแล้วอโหสิล้างไปเลย แต่ถ้ายิ่งไปปฏิเสธมันยิ่งขัดแย้งมันยิ่งหนีมันยิ่งเจอกับมันเรื่อยๆแหละทีเนี้ย ไม่เอาละคนนี้อย่างเงี้ยเดี๋ยวได้เจอกับคนนี้แหละ <laughs>
ค่ะค่ะ
นั่นน่ะมันจะได้ลุล่วงทุกเรื่องเนาะ
ค่ะค่ะ
อันนี้จะไปทำงานไหนต่อเนี่ย
เดี๋ยวหนูไปเทศบาล
โอเคทำงานลุล่วงโส
ทำงานค่ะ
หนังสือ